ประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขตเจ็ดอำเภอลำลูกกาอำเภอธัญบุรีและอำเภอหนองเสือครับ ท่านประธานครับเราเคยมีกรรมาธิการที่ศึกษาเรื่องเอ่อ Entertainment Complex มาแล้วนะครับผมก็ไม่ทราบว่าเรารออะไรอยู่นะครับอันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับแล้วอยากให้คณะ วิสามัญครั้งนี้นะครับ พุ่งเล็งเป้าไปที่การก่อสร้างให้ได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและก็คนในพื้นที่มากๆเลยนะครับผมขอแบ่งการอภิปรายเป็นสองส่วนนะครับส่วนของการพนันออนไลน์และส่วนของ Entertainment Complex นะครับ ในเรื่องของการพนันออนไลน์นี่นะครับปัญหาก็คือว่าเยาวชนทุกวันนี้เข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยนะครับมีการคุ้มครองเว็บการพนันโดยคนมีสีแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ไม่เว็บเหล่านี้ไม่ถูกปิดลงนะครับต้องมีการจ่ายส่วยไม่เช่นนั้นโดนปิดแน่นอนเว็บการพนันเหล่านี้มีเกลื่อนมากๆเลยแล้วก็โกงกันง่ายมากๆเลยนะครับแรกๆเขาก็จะหลอกให้ท่านเข้าไปเล่นแล้วก็จะได้เงินสิ่งที่คนไทยชอบเล่นมากที่สุดคือสล็อตกับบาคาร่านะครับเข้าไปปุ๊บเราเขาก็จะเซ็ตค่าว่าคุณจะชนะแปดในสิบครั้งนะครับคุณเล่นครั้งละห้าสิบบาทร้อยบาทคุณจะชนะบ่อยๆเมื่อคุณชนะบ่อยๆคุณจะเพิ่มเงินลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะเซ็ตค่าใหม่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือชนะบ้างแพ้บ้างนะครับสุดท้ายคุณก็อยากได้เงินเยอะๆคุณก็เซ็ตลงไปเลยตาละหมื่นหนึ่งนะครับเขาก็จะเซ็ตค่าตรงนี้ให้เหลือชนะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคุณแพ้เข้าไปเนี่ยคุณก็อยากได้เงินคืนคุณอยากได้กำไรเยอะๆเหมือนตอนแรกๆที่คุณเล่นนะครับอันนี้คือการโกงกันง่ายๆเลยนะครับการพนันออนไลน์นี่น่ากลัวมากๆถ้ามีการควบคุมอย่างถูกกฎหมายนะครับเราจะต้อง จำกัดอายุของเยาวชนแล้วก็ป้องกันการโกงตรงนี้นะครับและเว็บเหล่านี้ก็จะไม่ต้องจ่ายส่วยอีกต่อไปแต่มาจ่ายภาษีให้กับรัฐนะครับ ในเรื่องของการพนันออนไลน์ปัญหาที่ผมบอกก็คือว่าประชาชนเนี่ยถึงแม้เราจะทำให้ถูกกฎหมายนะครับประชาชนอาจจะเข้าถึงง่ายเกินไปนะครับเข้าถึงง่ายกลับมาจากมากลับมาจากที่ทำงานนะครับก็กลับมาเล่นเล่นเล่นนะครับจะเป็นปัญหาสังคมก็ปัญหาครอบครัวด้วยนะครับตามมาเมื่อคนติดการพนันปุ๊บก็จะมีปัญหาครอบครัวแน่นอนนะครับแล้วก็การพนันออนไลน์เรื่องที่สองก็คือว่า ไม่ได้สร้างธุรกิจด้านท่องเที่ยวเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างของสหรัฐนะครับสหรัฐมีประมาณห้าสิบรัฐนะครับเขาจะปล่อยให้มีมีแต่ละรัฐเนี่ยสามารถที่จะออกกฎหมายของตัวเองได้จะมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่ให้มีการพนันออนไลน์ถูกกฎหมายที่เหลือจะไม่ถูกกฎหมายนะครับอันนี้ก็ลองศึกษากันดูนะครับว่าเหตุใดถึงไม่ถูกกฎหมาย เรื่องที่สองนะครับ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนด้วยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยเนื่องจากว่า การแต่แต่สถานที่จะก่อสร้างเนี่ยผมไม่สนับสนุนให้ก่อสร้างในเมืองหรือว่าในที่ชุมชนนะครับอยากให้ท่านไปสร้างในพื้นที่ที่ทุรกันดารพื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการสร้าง พื้นที่ตรงนั้นให้เป็นย่านธุรกิจสร้างรายได้ให้กับชุมชนตรงนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดเราสร้างในเมืองในซิตี้ในชุมชนเนี่ยก็จะเหมือนกับที่เพื่อนของผมได้พูดมานะครับคุณนนท์นะครับที่บอกว่า จะไปทำลายธุรกิจ ในละแวกนั้นแทนที่จะสร้างธุรกิจนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปสร้างในถิ่นที่ทุรกันดารนะครับเหมือนที่ลาสเวกัสนะครับที่มีแต่ทะเลทรายนะครับพอเข้าไปสร้างปุ๊บกลายเป็นแหล่งรายได้มหาศาลตรงนั้นนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เชี่ยวชาญ ที่เวกัสนะครับไปมายี่สิบกว่ารอบแล้ว ไม่ใช่ว่าผมติดการพนันนะครับแต่ว่าผมอยู่นิวยอร์กและเวลาเพื่อนมาเที่ยวนะครับเขาก็จะให้พาไปสองแห่งนะครับก็คือมีเวกัสหรือไม่ก็ไนแองการานะครับมีแค่สองที่ที่นั่นเท่านั้นที่เขาอยากจะไปกันนะครับเพราะฉะนั้น Entertainment Complex นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมไม่ไม่ได้มองว่าเป็นสถานที่เล่นการพนันเท่านั้นนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือว่า อ่า โอเค ขออภัยครับ โอเคเรื่องสุดท้ายนะครับการสร้างเอ่อ Entertainment Complex เนี่ยผมไม่คิดว่าสร้างแล้วบ่อนการพนัน ในเมืองไทยจะหมดไปบ่อนเถื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปสร้างในถิ่นที่ทุรกันดารอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าใช้จ่ายที่คนจะต้องเอ่อเสียเวลาไปเล่นนะครับเพราะฉะนั้นบ่อนเถื่อนในพื้นที่ก็ยังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้มีหน่วยงานพิเศษโดยเฉพาะที่จะมาควบคุมดูแล เอ่อ Entertainment Complex ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้าหน้าที่ที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถปิดเว็บได้ไม่สามารถกำจัดบ่อนเถื่อนได้เราอาจจะต้องมีองค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อมาควบคุมกำกับดูแลตรงนี้นะครับแล้วก็มีหน่วยงานเฉพาะกิจที่จะสามารถทลายบ่อนเถื่อนหรือว่าสามารถที่จะไปปิดเว็บได้โดยตรงนะครับไม่ต้องผ่านหน่วยงานอื่นของภาครัฐนะครับขอบคุณมากครับ